สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย วันนี้เอาต้นไม้สวยๆ ไม้มงคลอะไรมาให้ชมอีกหรือคุณตาวิถีไทย พอถ่ายจึ้งขึ้นมาแบบนี้หลายคนก็คงจะรู้แล้วล่ะ ว่านี่คือต้นอะไรเนาะ บางคนก็ยังบ่ฮู้ นี่คือโชค 9 ชั้น โบราณเพิ่นว่า ต้นไม้มงคลที่เราปลูกไว้ มันก็จะนำสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหาเรา อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ เป็นความเชื่อของคนที่รักต้นไม้มงคล เป็นความเชื่อของคนที่ชอบสายต้นไม้นะนี่ โดยเฉพาะต้นไม้มงคลที่กำลังผลิดอก ออกใบใหม่ๆ โชค 9 ชั้น ปาโถ อยากปลูกเด้ คุณตาวิถีไทย เพาะพันธุ์มันมาเร็วๆ บังหนู มันว่า <laughs> อันนี้ก็ปลูกตั้งนานแล้วนะ ดูเหง้าของเขานะ มันอาจจะมีต้นเล็กๆของเขาที่ลงไปข้างล่างจาก นี่คือดอกของเขา ช่อดอกของเขา เหมือนก้านธูปนะ เห็นไหมนี่ สีดำทะมึนทึนทึบนะ น่าเกรงขาม เอา แม่นไผที่ยังบ่มี ไปหามาปลูกตามร้านค้ามีเยอะแยะ บอกเขาอยากได้โชค 9 ชั้นนะ ปลูกไว้เป็นมงคลครับท่านผู้ชม